สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืน CZ หรือ CZ 97B ขนาดจุดสี่ห้า จับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไกปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ ตรวจเช็คในรังเพลิงว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะครับกระบอกนี้ครับสไลด์ไว้ นะเรามาดูนะครับเป็นปืนที่แวบแรกเนี่ยดูแล้วนะครับมันคล้ายๆกับตัว CZ เจ็ดสิบห้า บี แต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับลองดูนะ บนสไลด์นะครับก็จะมี selection ด้านหน้าแล้วก็ selection ด้านหลังเอาไว้ทำให้เราขึ้นสไลด์เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับทำมาจากเหล็กทั้งกระบอกเลย นะสวยงามทีเดียวนะครับพลิกตัวปืนนะครับดูทางด้านขวาของตัวปืน ปืนกระบอกนี้มีระบบปฏิบัติการ recoil ลำกล้องถอยลดระดับแบบ Browning Cluster Six นะก็ถือว่าเป็นระบบที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับดูที่ศูนย์ปืนนะครับศูนย์เนี่ยเป็นแบบ three dot นะหลายๆคนนะครับจะบอกว่าศูนย์หลังเนี่ยค่อนข้างสูงนะแต่ผมคิดว่ามีความแม่นยำมากๆนะครับในปืนกระบอกนี้นะตัวนกสับนะครับก็เป็นแบบเจาะรูเป็นเอกลักษณ์ของตัว CZ นะเกือบทุกกระบอกนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกัน ระบบเนี่ยร่างกายนะครับเป็นแบบ double single นะไกซิงเกิลเนี่ยเรียกว่าหลุดคมได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าติดอยู่นิดเดียวที่ผมสัมผัสได้เนี่ยมันก็คือจะมีระยะลากไกเนี่ยค่อนข้างลึกหน่อย นะนี่ผมสัมผัสได้นะครับระยะในการเดินไกลากไกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวืดลึกมาแต่ถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยนะครับกับเรื่องของไกแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา นะในการที่จะทำกลุ่มกระสุนได้อย่างดีนะครับนี่เลยนะ แล้วก็จะมีระบบ half cock นะครับคล้ายๆกับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การเข้า safe ของปืนกระบอกนี้จะต้องทำการง้างนกเนี่ยให้สุดก่อน ถ้าอยู่ในตำแหน่งของ half cock แบบนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้ นะครับตัวปืนกระบอกนี้ ทีนี้ดูที่ความจุของแมกกาซีนแมกกาซีนเนี่ยสามารถจุได้สิบนัดนะครับนี่เลยนะจะระบุไว้นะครับตัวเลขก็คือสิบนัด สิบนัดในแมกกาซีนนะครับแล้วก็หนึ่งนัดในรังเพลิงก็เป็นสิบเอ็ดนัดถือว่าเป็นจุดสี่ห้าลูกดกนะครับอีกหนึ่งกระบอก นะ ทีนี้นะครับดูสเปคของตัวปืนตัวปืนเนี่ยจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กิโลกรัมความยาวลำกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะโดยประมาณนะครับ ทีนี้นะครับมาดูที่ปุ่มปลดแม็กกันเดี๋ยวลองใส่แมกกาซีนเข้าไปนะครับปึ๊บ แวบแรกที่ผมรู้สึกได้เนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนักนะพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ วัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กทั้งกระบอกนะครับแล้วก็เคลือบผิวด้วยการพ่นสีพิเศษนะครับที่มีส่วนผสมของโพลิเมอร์ นะในเนื้อของสีด้วยนะครับถือว่าพิเศษมากๆนะความแม่นยำผมคิดว่าไม่แพ้ปืนแข่งขันใดๆที่เหลือก็ลองยิงทดสอบดูนะครับ
ทีนี้ครับเดี๋ยวจะเป็นการทดสอบนะครับยิงตัว CZ เก้าสิบเจ็ด บี ขนาดจุดสี่ห้า ACP นะครับนี่นะ จะยิงนะครับกับเป้าเนี่ยระยะประมาณสักสิบเมตรนะลองดูนะครับว่าจะได้กลุ่มกระสุนเนี่ยประมาณไหน ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยมา ดูกลุ่มกระสุนกัน นี่ครับ ก็โอเคนะครับถือว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยสวยงามมากๆนะครับตัว CZ เก้าเจ็ด บี นะ ประมาณนี้นะครับกลางๆเลย ต่อไปนะครับพี่ป๊อปนะครับร่วมทดสอบปืน CZ เก้าสิบเจ็ด บี จุดสี่ห้า ACP นะครับกระบอกนี้จำนวนห้านัดระยะสิบเมตร ผู้ยิงพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
พร้อมครับ บรรจุแมกกาซีน พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบนะครับเคลียร์ปืนปลดแมกกาซีน ปืนปลอดภัยนะครับค้างสไลด์ไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับเชิญครับมาเลย สุดยอดครับ
หลุดไปหน่อยนึงครับ
ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนี่เลยนะ นี่ สิบ นะสามนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะถือว่ากลุ่มเนี่ยดีทีเดียวนะครับ ขอถาม feeling นิดนึงฮะความรู้สึกตอนยิง
นุ่มครับแต่หนักหน่วงครับผม
ดีเลยใช่ไหมฮะ อืมนุ่มนวลนะครับ
ครับเป็นด้วยที่ว่ามีคอเต็มด้วย
ครับผมน้ำหนักถ่วงแล้วก็ balance ผมว่าดีนะดีมากๆนะครับ
ครับ
นี่ต่อไปนะครับเป็นการ challenge กันนะสี่คนนะครับมีพี่ป๊อปพี่ผมมีน้องเต้แล้วก็พี่นิดนะครับสี่คนยิง test สองหน้าสองเป้าระยะสุดสนามนะครับประมาณสักยี่สิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับ ผู้ยิงพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วบรรจุกระสุนได้เลย เริ่มยิง สองหน้าสองเป้า หนึ่งนะครับพลาดไปนิดเดียว โดนนะครับ เรียบร้อย ยอดเยี่ยมนะครับ
ครับปืนเกลี้ยงครับผม
สุดยอด เคลียร์ปืนนะครับ เรียบร้อย คิวต่อไปนะครับ เชิญพี่นิดดีกว่าฮะ
อุ้ยจ้ะ
นะ CZ เก้าสิบเจ็ด บี สองหน้าสองเป้านะครับ
โอเคครับ
ผู้ยิงพร้อมนะครับบรรจุกระสุนโดนนะครับหนึ่งโหแม่นมาก โอ้โห หล่อเลยหล่อเลย สุดยอดนะครับ โดนสองนัดเลย
รอดแล้วครับผม
ยอดเยี่ยม ต่อไปน้องเต้นะครับ มือปืนของเราสองนัดสองเป้าระยะ ยี่สิบห้า เมตร ผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง
เล่นไป นิ้วนี้เลย มันขวดฟักเข้ามาเนี่ย เพราะเวลายิงปืนมันหนีเข้ามาเราต้องหาตรงไหนของชีวิต
โดนนะครับ ไม่พลาดนะคนนี้มือปืนของเรา สุดจัดประหลัดบอกนะ นี่คือการจับปืนครั้งแรกของน้องเต้ ไม่ได้วอร์มแต่อย่างใดนะ โดนเลยนะครับ เก่งมาก ครับผมคิวต่อไปนะครับของผมบ้างนะ ระยะสุดสนามนะครับ เขาผ่านกันหมดนะ ดูว่า จะวืดไหมนะครับ ไปเลย
แต่มันไม่มันไม่
หนึ่งห้าไป
ผ่านโอเคนะครับ เข้าพี่ป๊อปนะ ถือว่า <laughs> รอดตัวนะครับรอดตัว
ผมมีเพื่อนละ
ขอบคุณมากครับ
ก็จบลงไปนะครับกับการรีวิวตัวปืนแล้วก็การยิงทดสอบนะครับ ผมรู้สึกว่าในส่วนตัวเนี่ยชอบนะครับชอบมากๆ ถ้ามีโอกาสเนี่ยไอ้เจ้าตัว เก้าสิบเจ็ด บี เนี่ยโอ้โหเป็นตัวเลือกที่ผมเนี่ยอยากจะจับแล้วก็ครอบครองไว้อีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ